ทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่แอลจะมาแนะนำอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับไว้คลายเหงาคลายเศร้าในยุคโควิดนี้นะครับก็คือการตื่นมาเช้าๆแล้วก็มารดน้ำต้นกุหลาบนี่แหละ หรือว่า ต้นไม้อะไรก็ได้นะครับที่เราชอบนะครับพอเรารดไปเราก็สังเกตไปว่า มันออกดอกผลิใบมีออกตูมไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าพอเราเห็นว่ามันออกดอกผลิใบปุ๊บนะครับ คนรักต้นไม้เนี่ยโคตรมีความสุขเลย นะ